สวัสดีครับ
ไปนะ
วันนี้น้องตอมอยากมาล่าท้าผีรอบบ้านกัน
สวัสดีนะ
โอเคครับไปเลยครับ
พี่ติวกำลังอยากออกจากบ้าน
คือรับทราบถ้ามีอะไร
โอเค ตรงนั้นมีศาลาด้วย
ไหนศาลาตรงไหน
ตรงไหน
ฮะโอเค
พี่ติว ตอนนี้ออกจากบ้านแล้วนะ ไม่ว่า พี่ติว
ติวไม่ได้ยินเรา ฮะ
ฮะ
สัญญาณหายเหรอเอาพูดไหมให้ติวหน่อยดิ
พี่ติว
ได้
ได้ยินไหม
นะหนูอยู่ตรงวงเวียนแล้วนะ
จะเข้าไปในป่าแล้วนะ
ถึงโรงเรียน
โอเค เดี๋ยวเข้าไปในป่าแล้ว ป๊าป๊าไปตรงนั้นนะ
ไปในป่าลับเลยเหรอ
อ่าฮะ ป๊าป๊าไปดูตรงนั้นนะ
โอเคไปเลยครับ
ตรงนั้นมีป่าลับ
ป่าลับเป็นยังไงไปดูดิ
พี่บอลเลยบอกว่าเจอกระดาษสีเทาดำๆ
เหรอ เดินตามมาเดี๋ยวป๊าป๊าจะนำหน้ามา โอเคเดินนำมาเลย
เร็ว เร็ว เปิดไฟเร็ว เปิดไฟเร็ว
โอ้ลืมเปิดไฟฉายลืมเปิดไฟฉายโอเคสองทาง โอเค
โอ้ ก็ถึงใครโยนมา
เฮ้ย ก้อนหินอะไรน่ะ
โยนมา อุ้ยมีขี้หมาด้วย
ไหน <laughs> เฮ้ยจริงหรือเปล่า <coughs> ใช่สัตว์อย่างอื่นหรือเปล่าเนี่ย
จริง
สัตว์ป่าหรือเปล่า
เดี๋ยวขอโทรหาพี่ติวก่อน
โอเค
ติวตอนนี้ถึงวงเวียนแล้ว เอาหนูก็ผิด
กดตรงข้างได้ล่ะ กดตรงข้าง
พี่ติว
อะไรนะ
หนูอยู่ตรงที่วงเวียนแล้วหนูกำลังเข้าป่า นี่มันเงาใครเลยอะ
ไปเข้าป่าเหรอ
เงาไหน
ตรงนั้น
เหรอไหนไหน
ไม่ใช่ตรงนั้นมีเงาคน
ไหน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  ว้ายไหนนะตรงนั้นเหรอ
ไปดูตรงป่าลึกตรงนั้นกันไหม
ว้ายไป ป่ากล้วยเหรอ
เกิดมีผีอะ
เข้าไปดูใกล้ๆดิ
ไปดูใกล้ๆนะดูหลังกำแพงนั้นนะ
หลังกำแพงนั่นเหรอ โอเคโอเค ส่องดูดิส่องดิ
ถ้าขึ้นไปตรงนั้นน่ะ จะ
เหรอ
เห็นกระดาษลับอยู่
เหรอกระดาษอยู่บนกำแพงเหรอครับ เอาไปส่องดูดิไปส่องดูดิ
ใช่
ถามพี่ติวดิตอนนี้เรา มาถึงกำแพงแล้ว
พี่ติวตอนนี้หนูถึงกำแพงแล้ว
ทางนู้นเป็นยังไงบ้าง
อากาศวังเวงมากเลย
มันมากเลยเหรอ
อือฮะ
มาแล้วเหรอ
อือฮะมาแล้ว
บอกดิตอมเจอเงาอะไรไม่รู้
อะไรนะ
หนูเจอเงาอะไรก็ไม่รู้ เหมือนเงาคนน่ะ
อยู่ตรงต้นกล้วยใช่ไหม
อยู่ใกล้ๆต้นนั้น
โอ้ ไหนต้นนี้เหรอ อุ้ยโน่นเลยโน่นเลยเหรอ
โคตรวังเวงเลย
โอ้ย
ป๊าป๊าโคตรวังเวงเลย้
เฮ ย
เดี๋ยวนะถ้าเราไม่เตรียมไฟฉายมานี่โคตรมืดเลย
เฮ้ยติวนี่เสียงอะไรต้อม เสียงอะไรนี่ ต้นไม้ต้นไม้ขยับได้
เฮ้ย
<laughs>
ทำไมขยับได้ไง
เอ้ยวิ่งเลยดีกว่าปะ
พี่ติว เรากดผิดอีกแล้ว
เนาะ
พี่ติว
เอาพี่ติวมาเฉย
พี่ติวอะไรปะ มาดูดิ การเข้าวงเวงเลย ไหน ดูดิ ในตรงไหนที่เห็นควันอ่ะ นี่ไงตรงนั้นน่ะเห็นคนน่ะ
ไม่ ไม่ใช่ พี่บอกไม่ได้ เห็น
เราพาไปดูไหม พาไปดู เร็ว อะไรอยู่บนต้นไม้ก็รู้ เสียงใบไม้ขยับเอง
เนาะโอ้ยชุดอะไรเนี่ยเท่จังชุดตำรวจนะครับเนี่ย
ใช่
เอาใส่ไปด้วยไหมพวกนี้ ใส่เดินป่าได้ไหม
ไป ไป
ชุดโอ้
พรุ่งนี้อย่าไปกางเต็นท์
ใช่พวกนี้กางเต็นท์เราจะไปล่าท้าผีอยู่ผาชนะใดใช่ไหม
ใช่
เอ้ยโอ้ยป่าน่ากลัวเลยที่นั่นน่ะ
อือฮึ
เออ
ที่นั่นน่ากลัว
ใช่ครับ
แต่ตอนนั้นน่ากลัวนะ
เอาไปดู
ขอไปดูตรงนั้น
เฮ้ยไปดูต้นกล้วยนี่เฮ้ยต้อม
เฮ้ยมันขยับเองได้ไง
ขยับเองได้ไงอ่ะ เฮ้ย
ขยับเอง
เฮ้ย
ขยับเองได้ไง
ขยับเอง โอ้ยกล้วยอะไรเนี่ยต้อม
กล้วยไม่สุก
กล้วยไม่สุก <laughs> ไม่ใช่กล้วยตานีเหรอครับ
ไม่ใช่
อุ้ย
กล้วยไม่สุก
อุ้ยกล้วยไม่สุก อุ้ย
เอาสิครับ
เฮ้ยมีเสียงเอ้าว่าไงครับ
ช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะ
เออใช่ใช่
ถ้า100,000 sub เราจะแจกเสื้อ
แจกเสื้อเลยล่ะครับโอ้ยแล้วเราก็จะไปที่แบบน่ากลัวกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
เออตรงนี้น่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัว
เฮ้ยต้น เฮ้ยเดี๋ยววิ่งดีกว่าต้นอะไรขยับได้มาวิ่งแล้วโอ้ย
เฮ้ย แจกเสื้อมีคน
กลับฐานกลับฐานโอ้ยวิ่งเลยวิ่งเลย ดูรถด้วยนะดูรถด้วยนะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมาเร็วมาเร็ว วิ่งเลยดีกว่า
อะไร บอยอยู่กับพี่
เอา พี่เอาวิทยุมาด้วย <laughs> มากลับฐานกันดีกว่าป่ะโอ้ยกลับฐานน่ากลัวน่ากลัวดึกแล้วมืดเลย กลับฐานกลับฐานป่ะ
เฮ้ยข้างในขยับเอง
เฮ้ยแล้ววิ่งเวิร์กวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง
ตามดูรถด้วยดูรถด้วย
เฮ้ยเสียงอะไรก็ไม่รู้
โอ้ย โอ้ยโอ้ย วิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยดูรถดู
อันนี้มาสองอย่าง
เออ โอ้ยวิ่ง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 เอาพี่ติว bye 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 bye
บ๊ายบาย
bye.